อ่า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีฮะ คือวันนี้ผมไม่ได้มาอัด Minecraft เนาะ คิดว่าทุกท่านคงได้ดูแล้วไอ้คลิปนั่นนะฮะ multiplayer หนึ่งขีดหนึ่งกับหนึ่งขีดสองที่ผมให้เพื่อนนี่เคียของผมมันเข้ามาเล่นด้วยฮะ อ่า คือเห็นไหมฮะว่าขีดหนึ่งขีดหนึ่งกับขีดสองมันจะไม่ต่อกันนะครับ คือผมคงไปกดโดน เอฟ เก้า มั้งฮะ คือกด เอฟ เก้า มันจะถ่ายวิดีโอ ผมคงไปกดโดนมั้งฮะ มันเลยไม่ต่อกัน เพราะงั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนคลิป multiplayer อี พี สอง นี่ผมต้องดูก่อนนะ แต่ผมก็พูดไว้แล้วนะ ว่าจะโชว์บ้านของเพื่อนผมก็คือวิงเซอร์ซอยหรือเพื่อนเอเชียนั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นชี้แจง คลิปที่สองแล้วนะฮะ ก็ ชี้แจงอะไรมากมายไม่รู้ท่านผู้ชมจะเบื่อนะฮะ อ่านี้ผมก็จะไม่ดูอะไรซะหน่อย สังเกตไหมครับ นี่ฮะ โอ้โห เฟี้ยวจริงๆ ตัวหนังสือแม่งไหลลงเข้าหนังสือนะฮะ และอัปเกรดนะฮะ ดูเลยฮะ ผมเสกนะ นี่คือการสอนนะ ดูครับ เป็นไงฮะ มีระดับเพิ่มขึ้นมาเยอะปกติอยู่แค่หนึ่งถึงไม่ถึงสิบอ่ะ เนี่ยดูมีสี่สิบห้าโอ้โห แต่ผมไม่เคยเจอห้าสิบนะ มากสุดก็สี่สิบเก้าคือถ้ากดอัปเกรดไปมันก็ยอดมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดู เราเอาสูงๆหน่อย เราไม่อยากเสีย อี เอ็กซ์ พี ไปฟรีนะฮะ เอ่อ โอ้แม่งนะฮะ ได้เอฟเฟกต์ออกมาอันเดียวเองนะ เอฟเฟกต์ อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าเรามี เอ็กซ์ พี เยอะแยะครับ ผมไปล่า Ender Dragon มา นี่อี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 เป็นไงล่ะ ผมเทพใช่ไหม อะไรวะ แม่งเอฟเฟกต์เดียวอีกแล้วนะ แม่งกวนส้นตีนนะฮะ อ่าเดี๋ยว แม่งก็เอฟเฟกต์เดียวอีกแล้วนะครับ คนสร้างเกมแม่งกวนส้นตีนจริงๆเลยนะฮะ อ่า หรือถ้าใครมีวิธีอัปเกรดดีๆ หรือว่ามีรู้วิธีที่ทำให้ เอ่อมันไปได้มากกว่าระดับห้าสิบก็บอกผมด้วยนะ นี่สอง สองเอฟเฟกต์นะก็เก็บไว้ สามเอฟเฟกต์นี่เจอยากมาก สี่เอฟเฟกต์นี่คงไม่ต้องพูดถึงนะ แม่งยากชิบหายนะฮะ อ่า นี่ลอง pickaxe ดูนะ คือระวางมันก็จะสุ่มมาเรื่อยๆฮะ แม่งไม่รู้ทำไมไม่เปิดเป็นหน้าๆไปนะ อืม สี่ห้าไม่พอใจฮะ เออ อุ้ยเย็ดแม่ ฝนตกแล้วนะฮะโอ้สี่แปดโอ้โหเมื่อกี้ไปแล้วนะครับโอ้โหผมกดเร็วไปหน่อยฮะ อ่าโอ้โหแม่งกวนส้นตีนจริงๆนะ อ่า เรื่อยๆครับเวลาเรามีเยอะแยะก็ อ่าเดี๋ยวอ่าสี่สี่โอ้ยเอฟเฟกต์เดียวฮะไม่เอา เอฟเฟกต์เยอะเยอะๆฮะผมชอบ เอ่อ โอ้ยสี่สิบไปไหนหมดวะ อาจจะนานหน่อยนะฮะอ่ะสี่สิบหกนะอ่าสองอู้แม่เอฟเฟกต์เดียวนะ ปล่อยไปครับอ่ะแค่นี้พอฮะนี่ฮะชุดผมแม่งเอฟเฟกต์เดียวทั้งนั้นเลยผมไม่อยาก เสีย อี เอ็กซ์ พี นะ Ender Dragon แมงลายาง มากสุดก็คือสามเอฟเฟกต์ฮะอยู่ไหนไม่รู้นี่ฮะสองอันนี้สามเอฟเฟกต์ นะฮะก็เฟี้ยวไปอีกแบบฮะ อืมตกลงจะทำยังไงดีนะให้เอฟเฟกต์มันเยอะผม ก็ไปดูมานะฮะใน YouTube ใน Google นะเห็นแม่งสี่เอฟเฟกต์ไม่รู้แม่งทำได้ไงฮะแม่งโป๊บ่ากูก็ไม่รู้นะฮะ เอ่อแต่เท่าที่ผมได้ก็อย่างที่เห็นฮะสามเอฟเฟกต์มากสุด ไม่เกิน เอ่อ อืมกุ้มใจนะฮะแม่งเอฟเฟกต์เดียวนะฮะอ่านไม่ออกหรอกครับพวกนี้ผมต้องนี่ก็เป็นสองเอฟเฟกต์ สามเอฟเฟกต์ก็ไม่ค่อยจะเจอฮะเจอแค่สองอัน อย่างที่เห็น อืม กดเอฟเฟกต์เล่นๆให้ใครเครียดฮะ เอ่อใครรู้วิธีอัปเกรดก็สอนผมแล้วกันนะฮะแม่งผมนี่ ไม่ค่อยจะเป็นเรื่องการอัปเกรดเลยก็คืออย่างผมเนี่ยมันก็ ไปเรื่อยๆฮะถ้าท่านมีวิธีที่ทำให้เอฟเฟกต์มันเยอะๆหรือมีวิธีที่ทำให้ ยังไงไอ้หนังสือเนี่ยมันให้อัปเกรดมากกว่าห้าสิบก็ก็บอกผมด้วยนะอ่าผมได้มากสุดก็สี่สิบเก้า ไม่ได้มากกว่าห้าสิบเลยหรือระบบมันยังไม่ทำอ่ะเนี่ย ชุดเกราะท่านก็อัปเกรดได้ฮะเอฟเฟกต์เดียวทิ้งไป อัปเกรดแม่งมั่วๆเลยนะเสีย อี เอ็กซ์ พี ฟรีนะฮะ เออก็ต้องเป็นระดับสี่สิบฮะมันถึงจะดีโอ้สี่สิบหกเมื่อกี้ไปแล้วกดผิดนะฮะ เอ่อ ผมชักเบื่อแล้วนะ เออใครมีวิธีอะไรดีๆก็บอกผมหน่อยสิครับผมมันออกมาแต่ต่ำๆอะฮะสี่สิบไม่ออกมาเลยฮะ แม่งกวนส้นตีนนะ นี่ฮะสี่สี่แม่งก็เป็นสองเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์เดียวนี่ไม่ดีนะเอาไปก็ทำเพี้ยอะไรไม่ได้ เออน่านี่ทุกคนคงสังเกตแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูนี่คือ mod นะฮะ mod Arrow Element Arrow นะมันทำอะไรได้เริ่มจาก Lightning เลยนะดูนะฮะดูเห็นหมู ยิงนะ ชุบต้ม อ่าแม่งกลายเป็น pig zombie เลย แม่ง อ่าผมลืมเอา Instant Kill ออกนะคือฟันทีเดียวตาย อ่า รู้ใช่ไหมครับสำหรับท่านที่เคยเล่นมาก่อนแล้วคงรู้นะฮะคือถ้าฟ้าผ่าหมูแม่งก็กลายเป็น pig zombie นะอย่าทำนะนี่เป็นตัวอย่างที่ผิดพลาดนะคือมันฟิลครับผมลืมไปเลย นี่เอ นี่กลายเป็นไก่ไปเลยเห็นไหม อ้าวโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะกลายเป็นไก่ไปเลย อืมต่อไป เอ้ยไม่ใช่นี่มันอะไรไม่รู้ ไอ arrow ก็คิดว่าคงเดากันออกแล้ว แม่งก็แข็งนะ เนี่ยฮะ ทำน้ำแข็งนะ ทำน้ำแข็ง ไม่ต้องอธิบายฮะดูเอาก็รู้นี่ฮะไฟไหม้ฮะนี่ชึบมันต้องยิงโดนเอ่อ เนี่ยฮะก็เป็น lightning arrow นะฮะยิง เนี่ย ก็อย่างเงี้ยฮะ เอ่อ อันสุดท้าย ก็คงไม่ต้องบอกมั้งครับ อันเนี้ยคงรู้กันอยู่แล้วนะผมไม่อยากอ่ะยิงลงน้ำก็ได้คงรู้นะฮะ ที เอ็น ที นะฮะทิ้งฮะ เราเสกได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว แล้วก็ achievement นะฮะมันจะมีเพิ่มมาอยู่ไหนวะ นี่ฮะ นูมฮะมันด่าเรานูมนะแม่งกวนส้นตีนนะฮะ นี่ก็เป็นยา The In อะไรก็ไม่รู้ นี่รู้อยู่แล้วนี่คือ Eye of Ender Eye อะไรนะ Eye ไม่ใช่ Eye of Ender เดี๋ยวดูชื่อนะฮะมันชื่ออะไร Eye of Ender นะฮะผมหลอนนะฮะอ่าผมเมาอากาศนะฮะ Eye of Ender นี่รู้แล้ว Dragon Egg Egg Dragon อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ ช่างมันนะเราแค่มาชี้แจง อ่าสำหรับอ่านี่วิวนะฮะเห็นไหมนี่โตเต็มที่แล้วถามว่าทำไม มันเหลืออยู่แค่นี้คลิปก่อนมันอย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกฮะ เหยียบแล้วมันก็หายไปฮะวิวเอามาทำเป็นขนมปังได้ฮะเดี๋ยวผมจะ สอนในคลิป อื่นนะคลิป อี พี ฮะอันนี้มัน special ไม่เกี่ยวนะเอาเป็นหลักๆครับเดี๋ยวผมจะสอนใน อี พี หลัก อ่า งั้นวันนี้ท็อปและรายการ เอส พี เอ็ม Study Playing Minecraft ขอลาท่านไปแค่นี้ นี่มันเป็น อี พี Special คือชี้แจงเหมือนคลิปชี้แจงอันแรกฮะ ก็ ไม่มีอะไรฮะ งั้นก็บายแค่นี้ฮะ ไม่อยากให้คลิปยืดยาวนะ มันเสียเวลาอัปโหลดนะครับ บายครับ